ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ในการรับมือกับกองทัพของจักรวรรดิพวกริมุรุได้เตรียมประตูขนาดใหญ่ไว้บนภาคพื้นดิน เพื่อให้กองทัพจักรวรรดิบุกรุกเข้ามาได้ง่ายขึ้นอีกก็จริง แต่อาจจะดูจงใจเกินไปหน่อยริมุรุก็กังวลอยู่นิดหน่อยว่าฝั่งนั้นเขาจะคิดว่าเป็นกับดักหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าจะคิดมากเกินไป ไม่รู้เพราะความปรารถนาของริมุรุส่งไปถึงหรือเปล่า แต่ผลสรุปออกมาว่าสถานการณ์เป็นไปตามที่ขอเอาไว้ ในตอนนั้นเบนิมารุก็รายงานว่า กองทัพศัตรูกำลังจัดทัพอยู่หน้าประตูใหญ่บนพื้นโลกครับ มีรายงานมาจากโอเปอเรเตอร์ ที่ฉายอยู่บนจอภาพขนาดใหญ่ก็คือ สภาพของกองทหารจักรวรรดิที่เรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบ และเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก อากอสซึ่งคิดว่าไม่ผิดแน่ คนของโซเอก็เฝ้าจับตามองอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าจะถูกหลอกลวงด้วยเวทมนต์ลวงตาได้ ดูท่าจะไม่ผิดแน่นอนที่กองทัพจักรวรรดิจะเข้ามากินเหยื่อล่อ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมาถึงขนาดนี้แล้ว จึงไม่คิดจะปิดบังตนเองหรือยังไง กองกำลังทหารทั้งหมด 700,000 นายก็เลยแสดงตนออกมาให้เห็น คงมีจุดประสงค์ในการสร้างแรงกดดันด้วย แต่สำหรับพวกรีบรุแล้ว มันไม่มีความหมายอะไรเลย พวกเขาไม่คิดว่าจะยอมจำนนแม้แต่นิดเดียว ต่อให้คิดจะหนี ก็ไม่มีทางที่จะยอมแพ้ให้กับจักรวรรดิอีกอย่าง สถานการณ์เป็นไปตามอุดมคติ และในตอนนั้นริมุรุก็ได้พูดว่าชนะแล้วสินะริมุรุก็ได้พึมพำออกมาแบบนั้น พอได้ยินเสียงของริมุรุเบนิมารุก็ได้พูดว่าใช่แล้วนี่เป็นชัยชนะของพวกเรา เบนิมารุก็ตอบในจังหวะที่ดี ตามข้อเท็จจริงชัยชนะในเชิงกลยุทธ์การรบได้เป็นที่แน่นอนแล้วในเวลานี้ หากเป็นในเขาวงกตความเสียหายของทางนี้จะเป็นศูนย์แค่ใช้เวลาหน่อยก็ชนะได้แน่นอน ส่วนที่เหลือ ตราบใดที่ไม่มีผู้ที่แข็งแกร่งเหนือกว่าจินตนาการที่อยู่เหนือจอมมารก็ไม่มีทางพลิกผันความได้เปรียบได้แน่ ต่อมาริมุรุก็ได้พูดว่าโชคดีที่พวกว่าโลภมาก ติดกับเขาวงกต พอริมุรุพูดจบเบนิมารุก็พูดว่านั่นสินะข้าก็คิดว่าเหยื่อที่ท่านริมุรุโปรยไป อาจจะดูโจ่งแจ้งไปหน่อย แต่ก็ดีที่ยอมติดเบ็ดนะครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าก็นะ เหมือนกอริลลาจะทำงานได้ดีเลยล่ะ ทัพศัตรูในตอนนี้กำลังแสดงสภาพ ทั้งหมดนั้นให้กับพวกริมุรุได้เห็น หากแบ่งแยกกำลังรบออกไปก็กังวลว่าผู้ที่แข็งแกร่งจะไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน ริมุรุคิดว่าการแบ่งแยกกำลังรบเป็นวิธีการที่โง่เขลาแต่ครั้งนี้ ให้รวมกันมาจะช่วยได้เยอะกว่า เพราะกะจะให้บุกรุกเข้ามาในเขาวงกตตามลำดับและสุดท้ายจะเหลือกำลังรบเอาไว้บนภาคพื้นดินสักเท่าไหร่มีแค่เรื่องนั้นที่เป็นปัญหา และต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่าไม่ว่าทางไหนสลับจักรวรรดิแล้วการเดินทางผ่านประเทศของพวกเราไปเฉยๆคงเป็นความผิดพลาดในเชิงกลยุทธ์ถ้าปิดประตูทางพื้นดินไปแบบนี้และปล่อยให้มุ่งหน้าไปทางฝั่งตะวันตกก็จะกลายเป็นว่าเรื่องยุ่งยากอีกพอดีเช่นนั้นเวนิมุรุก็ตอบว่านั่นสินะหากหลงเหลือคนประมาณ100,000 คนจาก700,000 คนไว้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับล้อมเอาไว้แล้วแหละ ยิ่งกว่านั้นหากทัพที่เหลืออยู่มุ่งหน้าไปยังนานาประเทศฝั่งตะวันตกแล้วก็ได้กลายเป็นปัญหาที่ตามมาภายหลังอีกทีอันหนึ่งในกรณีที่กลายเป็นแบบนั้นเข้า ก็พอจะสามารถออกไปจากสถานที่อื่นได้เหมือนกันเพียงแต่ นอกจากจะไม่สามารถเปิดทางเข้าออกสู่สถานที่ปิดกั้นอย่างม่านพลังสายตึงมิติแล้วยังเปิดประตูได้แค่สถานที่เคยใช้ชีวิตมาระดับหนึ่งแล้วเท่านั้นเอง ในความเป็นจริงแล้วสถานที่ซึ่งมีความเป็นไปได้คือ รังเก่าของลามลิถ้าปลดผนึกทางเข้าออกที่ทำนักแห่งจิตวิญญาณก็จะสามารถเข้าออกที่แห่งนั้นได้เมื่อทำอย่างนั้นจะกลายเป็นว่าพวกริมุรุจะถูกขังอยู่ในเขาวงกตแทน สุดท้ายก็จะได้แต่มองดูนานาประเทศฝั่งตะวันตกถูกลุกรานเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคงต้องถูกบีบให้จำเป็นต้องเคลื่อนทัพแม้จะต้องฝืนก็ตามสุดท้ายแล้วก็จะเป็นศึกบนโลกแม้ท้ายที่สุดจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็จริงแต่กว่าจะถึงตอนนั้นอยากตัดกำลังรบของศัตรูให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไว้ก่อน และต่อมาเวอร์ล่าก็พูดว่าไม่ส่งคำเตือนให้พวกที่อยู่บนบกเหรอต่อด้วยลามลิสถ้าไม่ไปยุให้โกรธก็อาจจะหงุดหงิดแล้วส่งกองกำลังเข้ามาให้เลยนี่นา เวอร์ล่ากับลามลิสก็ได้ออกความคิดเห็นแบบนั้นให้และริมุรุก็ตอบคำถามของพวกเขาว่าความเห็นนั่นก็พอน่าฟังอยู่เหมือนกันแต่จะไม่มีการแจ้งเตือน พอได้ยินเช่นนั้นลามลิสก็พูดว่าโอ้เหตุผลล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าลามลิสน่าจะรู้อยู่แล้วนะ เรื่องทายคำที่ติดไว้ตรงหน้าประตูน่ะพอได้ยินเช่นนั้นลามลิสก็ตอบว่าอะจะว่าไปแล้วก็มีติดไว้นี่นะ จริงๆแล้วประตูใหญ่บนพื้นดินได้สลักข้อความประโยคนึงเอาไว้ผู้อ่อนแอไม่มีคุณสมบัติผ่านประตูนี้ ถูกเขียนเอาไว้แบบนั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วปฏิกิริยาจะเป็นยังไง และต่อมาริมุรุก็พูดว่าพอได้เห็นไอ้นั่นก็อยากรู้จังเลยว่าฝ่ายนั้นจะเคลื่อนไหวยังไง และต่อมาเบนิมารุก็พูดว่าถ้าเป็นข้าคงน็อตหลุดแล้วพุ่งเข้าไปแล้วนะครับยังไงซะก็คงให้ลูกน้องถอยไปก่อนพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าเบนิมารุต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเขาเป็นประเภทที่มุ่งหน้าใส่เลยต่อให้รู้ว่าเป็นกับดักก็ตามแล้วต่อมาเวอร์ล่าก็พูดว่าข้าไม่สนใจอยู่แล้วเพราะข้าน่ะแก่งยังไงล่ะ ริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าครับครับครับไม่ได้ถามเวอร์ดาร่าคุงครับ ต่อด้วยลามาลิสข้าคงเป็นแบบนั้นนะ ที่ถ้าเกิดว่าไม่ว่ายังไงเบเลต้าก็อยากจะออกไปก็ต้องตามไปอย่างช่วยไม่ได้ละมั้ง พอได้ยินคำพูดของลามาลิสริมุรุก็คิดในใจว่าลามาลิสถ้ากลัวก็อย่าฝืนสิเบเลต้าที่ถูกยกขึ้นมาเป็นข้ออ้างก็กำลังฝืนยิ้มอยู่นะ และต่อมาดีอาโบก็พูดว่าคนโง่เขลาที่ไม่สนใจคำเตือน ความเมตตาของท่านริมุรุนั้นต่อให้ไปเจอเรื่องแบบไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาบ่นหรอกนะขอรับ พอได้ยินดีอาโบพูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดอีกว่าไม่รู้หรอกนะว่าทำไมถึงดูดีใจนัก แต่ก็เป็นไปตามที่ดีอาโบพูดคร่าวๆแล้วนี่ก็รวมถึงความหมายว่าเตือน และต่อมาชิออนก็ได้พูดว่าเดิมทีคนขี้ขลาดที่จะลอดผ่านประตูไปไม่ได้ก็คงไม่มีคุณสมบัติที่จะมายืนในสนามรบหรอกค่ะจะต้องกวาดล้างอย่างไร้ปราณีให้รู้สำนึกถึงความโง่เขลาที่มาต่อกรกับท่านริมุรุ หลังจากที่ชิออนพูดจบริมุรุก็คิดอีกว่าคุณชิออนหากพูดแบบนั้นออกมาสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นการต่อสู้อยู่ดีไม่ใช่หรือไงครับเกโดเองก็ยิ้มแห้งๆใส่ด้วยขอให้เอ่ยความเห็นจากความคิดสักหน่อยนึงด้วยนะ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นความจริงแล้วความคิดของผู้บริหารคนอื่นๆก็คล้ายคลึงกันมีความมุ่งมั่นและจะบอกว่า อยากจะถวายชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ด้วยใจที่อยากจะสู้เต็มเปี่ยมพวกเทสทาร่าก็เก็บรวบรวมดวงวิญญาณมาถวายให้ริมุรุก็จริงแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมคนอื่นๆที่รู้เรื่องนั้นถึงได้พยายามจะลอกเลียนแบบเทสทาร่า หรือเดมอนดูเหมือนว่าจะโปรดปรานเศษเสี้ยวความรู้สึกที่ติดแน่นอยู่กับดวงวิญญาณดูท่าจะมีวิธีการกินที่หลากหลายแบบแต่เทสทาร่าบอกว่าชอบใบหน้าที่แข็งก้างด้วยความหวาดกลัวมากๆรอยยิ้มของเธอดูน่ากลัวนิดหน่อยถ้าเป็นตัวริมุรุก่อนที่จะได้เกิดใหม่ก็คงจะหวาดกลัวแต่ตอนนี้เขาก็เข้าใจว่าแม้เป็นอย่างนั้นเองเหรอ เป็นเรื่องปกติสำหรับเดมอนแต่พวกอสูรตนอื่นๆจะว่ายังไงดีต่อให้รวบรวมดวงวิญญาณไปก็คงไม่รู้ว่ามันทำยังไงได้บ้างจะว่าไปแล้วตัวริมุรุเองก็เพิ่งจะรู้เมื่อกี้นี้เป็นครั้งแรกเลยรู้สึกสงสัยว่าทำไมต้องมาแข่งกันอย่างนั้นด้วยบางทีคงจะรู้สึกเหมือนเป็นรางวัลแห่งชัยชนะก็ได้แต่ริมุรุไม่อยากได้ของแบบนั้นเลยสักนิดว่าแต่700,000 คนเหรอถ้าเกิดว่าเก็บทุกคนมาได้จริงๆจะเพิ่มการลืมตาตื่นได้อีก7 คนอะไรอย่างนั้นตัวริมุรุก็รู้สึกกลัวขึ้นมาที่นึกเรื่องแบบนั้นออกมาได้ระหว่างที่เขากลัวความรู้สึกตัวเองอยู่นานเขาก็ได้คิดว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องดึงสติกลับขึ้นมาหน่อย อย่าให้จิตใจได้กลายเป็นอสูรริมุรุก็ได้ตั้งมั่นอย่างนั้นใหม่แล้วหันสายตาไปยังจอภาพขนาดใหญ่ภาพก็ได้ฉายกองทัพของจักรวรรดิได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้วที่ฉายอยู่บนนั้นก็คือสภาพของกองพลของจักรวรรดิที่จับกลุ่มกันเป็นแถว เริ่มบุกรุกเข้าไปในประตูอย่างหน้าตาเฉยราวกับว่าไม่มีท่าทีเกรงกลัวใดๆ ริมุรุที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดว่าเป็นไปตามแผนหากช่วยบุกรุกเข้ามาให้มากกว่าครึ่งหน่อยได้ที่เหลือก็จะง่ายขึ้นหน่อยพอริมุรุพึมพำเช่นนั้นเบนิมารุก็ได้หัวเราะอย่างห้าวหาญข้าไม่คิดจะปล่อยให้หนีไปแม้แต่คนเดียวหรอกครับตามสถานการณ์แล้วข้าจะออกไปรบด้วยนะครับ เกโดก็ได้พยักหน้าให้กับคำพูดนั้นจำนวนที่ปฏิบัติงานอยู่จริงในกองทัพที่2ของข้ามีราวๆจำนวน 17,000 นายหากเปรียบเทียบดูจากจำนวนแล้วก็อาจจะด้อยกว่าแต่ความสามารถไม่แพ้แน่ข้าจะเปลี่ยนภูมิประเทศกักขังกองทัพศัตรูให้ดู พอเกโดพูดจบเบนิมารุก็พูดว่าน่าพึ่งพาได้จริงๆถ้าเผาผลาญพวกมันภายในนั้นด้วยเปลวเพลิงของข้าแล้วก็ผู้ที่เหลือรอดก็คือผู้ที่แข็งแกร่งที่ควรค่าแก่การต่อสู้ พอเบนิมารุพูดจบแกโดก็ได้พูดอีกว่าเรื่องนั้นท่านคาเลล่าก็คงจะให้ความร่วมมือด้วยก็ได้นะเธออยากจะออกไปอาละวาดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วด้วยคงจะแสดงพลังที่แท้จริงออกมาด้วยความยินดีแน่ พอได้ยินเช่นนั้นเบนิมารุก็ตอบว่าพลังที่แท้จริงของจุดเริ่มต้นไม่เป็นที่สงสัยใดๆเลยนะข้าเองก็จะไม่แพ้เหมือนกันพอได้ยินเช่นนั้นริวรุเขาก็คิดในใจว่าเอ๊ะเอ๊ะบทสนทนาต่างจากที่คิดเอาไว้เลยนะ เป็นการพูดคุยที่ตั้งสมมุติฐานว่า เบนิมารุกับเกลโดจะเป็นผู้ชนะทั้งที่ริมุรุกังวลอยู่บ้างแล้วแท้ๆช่างเป็นความกล้าหาญที่ยอดเยี่ยมจริงๆแถมรวมคาเรล่าเข้าไปเป็นกำลังรบด้วยเหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติอีกไม่รู้สึกแม้แต่นิดเดียวเลยถึงความกลัวหรือว่าความเกรงใจที่มีต่อจุดเริ่มต้น แล้วต่อมาเชื่องก็พูดว่าเบนนี่มารุขี้โกงจังนะคะ ถ้าพูดถึงศึกฆ่าล้างจะต้องเป็นบทบาทของข้าไม่ใช่เหรอสุดท้ายเชื่องก็ได้เสนอตัวขึ้นมาด้วยดูเหมือนว่าเธอจะลืมเรื่องที่เป็นองครักษ์ของริมุรุไปเสียแล้ว แต่ห้องควบคุมที่อยู่ในสถานที่ปลอดภัยที่สุดโยมิกาเอลีกลุ่มนักรบสีม่วงซึ่งเป็นลูกน้องของชิออนเป็นหน่วยที่มีความอึดแบบนั้นเป็นจุดขายริมุรุคิดว่าปล่อยเธอเอาไว้เฉยๆก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่ามีศึกบนภาคพื้นดินจะต้องให้เธอมีบทบาทสักหน่อยถ้าชิออนต้องการจะออกคำสั่งให้ออกไปรบก็ได้แต่ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นานเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าใจเย็นนะชิออนต้องดูให้ออกก่อนว่าศัตรูจะเคลื่อนไหวยังไงบางกรณีอาจจะให้เธอทำงานด้วยพอพูดจบเขาก็คิดในใจว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ต้องปลอบโยนไปแบบนั้นก่อน แล้วต่อมาดีอาโบก็ได้พูดว่าฮือฮือถ้าเป็นองครักษ์ของท่านริมุรุก็แค่ข้าคนเดียวก็พอแล้วขอรับ ดีอาโบก็ได้พูดแบบนั้นออกมาด้วยถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาก็แค่เรียกพวกเทเทรซ่ากลับมาก็พอพอพวกเธอสามารถเคลื่อนย้ายได้จึงสามารถมาหาได้ในชั่วพริบตาเดียวแล้วต่อมาเบนิมารุก็พูดว่าถ้าท่านริมุรุพูดอย่างนั้นก็ได้ครับถึงตอนนั้นจะให้เจ้าออกไปรบด้วยนะชิออนพอได้ยินเช่นนั้นชิออนก็ตอบว่าเบนิมารุเอ๋ยวางใจข้าได้เลยชิออนก็กล่าวขอบคุณเบนิมารุด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ริมุรุทำความเข้าใจได้นิดหน่อยทำไมแม่สาวคนนี้ถึงชอบการต่อสู้ถึงขนาดนี้กันนะช่างเถอะเจ้าตัวก็ดีใจซะด้วยสิแล้วไปละกัน และต่อมาเวอร์เดล่าก็พูดว่าเอาล่ะถ้างั้นริมุรุเอ๋ยข้าจะไปเตรียมตัวก่อนละกันนะ ต่อด้วยลามาริสข้าก็จะไปด้วยคนจะแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของเขาวงกตเองหลังจากที่ลามาริสพูดจบเวอร์เดล่าก็พูดอีกว่า ที่ฐานป้องกันสุดท้ายน่ะมีข้าอยู่เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลย หลังจากที่ทั้งสองเดินจากไป เบเลต้าก็ได้พูดว่าเช่นนั้นท่านริมุรุขอตัวก่อนนะครับ เวอร์เดล่ากับลามาริสออกไปจากห้องควบคุมด้วยความมุ่งมั่นจากนั้นเบเลต้าก็ได้ตามหลังไปห้องควบคุมก็ได้เงียบเหงาขึ้นมาทันทีสำหรับเวอร์เดล่าแล้วนี่ถือว่าเป็นงานแรกในฐานะเจ้าแห่งเขาวงกต ยังไม่แน่นอนว่าจะมีบทบาทหรือเปล่าแต่ท่าทางนั่นทำให้รู้สึกว่าพึ่งพาได้มาก หลังจากที่ทั้งสองคนไปแล้วริมุรุก็พูดขึ้นมาว่าถ้างั้นก็มาดูความเคลื่อนไหวของศัตรูกันเถอะริมุรุก็ได้เก็บภาพของพวกคนที่ลอดผ่านประตูไปเรื่อยๆไว้ในสายตาและพูดประโยคที่สมกับเป็นจอมมารออกมาด้วยเหตุนี้ศึกตัดสินกับกองทัพจักรวรรดิกว่า700,000 นายจึงได้เปิดฉากขึ้น และบทก็ตัดมาที่คาริกิวเลโอ ซึ่งเป็นหัวหน้ากองพลของกองพลหุ่นจักรกล กำลังยกยิ้มตามสถานการณ์ที่ดำเนินไปตามที่คาดการเอาไว้เขาก็ได้มองกองทัพของตัวเองด้วยความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่ เหล่าคนชั้นยอดที่ผ่านประตูใหญ่ไปทีละคนไปทางนั่นเชื่อมต่อกับเขาวงกตซึ่งจะนำทรัพย์สินอันยิ่งใหญ่มาให้กับคาริกิวเลโออย่างแน่นอนตอนนี้เหล่าอสูรคงจะตื่นตระหนักกันกับการปรากฏตัวของกองทัพขนาดใหญ่ที่ไม่คาดคิดอยู่เป็นแน่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะแผนการที่พิจารณาอย่างรอบคอบกับความสามารถของเหล่าพลทหารที่ตอบรับแผนการนั้นนั่นเองเส้นทางบุกได้ประชุมกับเหล่าเสนาธิการทางการทหารมาแล้วหลายครั้งคือให้กองทหารรถถังมนตาบุกลุกไปข้างหน้าให้สะดุดตาแถมด้วยเรือเหาะของกองทหารทะยานศึกเวหา100 ลำซึ่งเป็นกองทัพอันแสนสำคัญแม้แต่เวอร์เดล่าจะปรากฏตัวออกมาก็สามารถขับไล่ไปได้การขนกองพลสัตว์อสูรที่นำโดยกาดิมไปยังทางฝั่งตะวันตกก็เป็นงานของ กองทหารทะยานศึกเวหาเหมือนกันแต่ด้วยการบินที่อยู่เหนือทะเลจึงยอมรับได้ถึงการเดินทางที่ปลอดภัย คาริกิเลโอจึงตัดสินใจว่าไม่จำเป็นต้องให้เรือเหาะเป็นกำลังรบ ที่ฝ่ายนั้นต้องแบกรับก็คือการส่งเสริมและการขนส่งเสบียงเท่านั้นเขาคิดว่าการให้เรือเหาะ300 ลำให้ทำงานอย่างเต็มกำลังและขนย้ายยุทโธปกรณ์ในเวลาเดียวกันก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่หนักหน่วงแล้วเพราะเหตุนี้กำลังรบที่มารวมตัวกันอยู่มีเพื่อมุ่งหน้าจะไปปะทะศึกกับเวอร์เดล่าในเรือเหาะ100
เพราะเหตุนี้
ลำที่ส่งมาประจำณมหาพงไพรแห่งจูล่าซึ่งโดยสารด้วยผู้ใช้เวทมนต์ ฝีมือดีที่เตรียมความพร้อมอย่างสมบูรณ์เขาคิดว่าแค่นี้ความพร้อมทางการสนับสนุนก็สมบูรณ์เพียงแค่กำลังรบหน่วยนี้หน่วยเดียวก็คงเพียงพอที่จะปราบปรามทางทิศตะวันตกได้ทั้งหมด ยิ่งกว่านั้นหากกาดิมบุกรุกอาณาจักรอินกาเซียได้ก็คงจะยุติสงครามได้ในพริบตาเดียวกลยุทธ์สองด้านในเวลาเดียวกันนี้ หน้าที่ของกองพลหุ่นจักรกลของคาริกิเลโอต้องแบกรับไว้นั้นมีอยู่มาก หมายถึงถ้าทำสำเร็จก็จะถูกยกย่อง เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ด้วยแผนการนี้อำนาจในจักรวรรดิจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอคิดอย่างนั้นแล้วคาริกิเลโอก็หยุดหัวเราะไม่ได้ เนื้อหาของแผนการหลักก็คือ ในตอนที่ศัตรูติดกับกองทหารรถถังมนตาที่บุกไปอย่างโดดเด่น คราวนี้ก็จะให้กองทัพหลักที่นำโดยคาริกิเลโอปรากฏตัวออกมา จากนั้นก็บุกโจมตีฐานที่มั่นของจอมมารริมุรุจากข้อมูลเบื้องต้น เหมือนว่าเมืองหลวงที่จอมมารปกครอง จะสามารถแยกตัวไปยังเขาวงกตได้ เขาเคยคิดว่าเป็นเรื่องบ้าบอ แต่มันก็เป็นเรื่องจริง ที่หลงเหลืออยู่บนพื้นดินมีเพียงแค่ประตูใหญ่บานเดียว ที่เชื่อมต่อไปยังเขาวงกตถ้าอย่างนั้นก็คงล้อมมันไว้ ไม่ให้หนีไปไหนได้ก็หมดเรื่อง หากปิดกั้นมิติรอบด้าน ด้วย Magic Canceller เวทมนต์เคลื่อนย้ายก็คงจะถูกผนึกไปด้วย เขาคิดว่าสามารถปิดกั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือกำลังรบของประเทศแห่งยุทธทันดวากอน ราชาวีรชนกาเซลดูถูกไม่ได้ และทหารคนแคระที่มีชื่อเสียงในด้านความแข็งแกร่งบึกบัน พันปีไร้พ่ายไม่ใช่เรื่องอวดเล่น หากดูถูกอาจจะเจอกับเรื่องเจ็บตัวเข้าก็เป็นได้ แต่ทว่าคาริกิเลโอก็คิดในใจว่า ไม่มีทางแพ้แน่นอน หากมีรถถังมนตาถึง 2,000 คัน ต่อให้แบกของโบราณยุคเก่าออกมาก็คงทำอะไรไม่ได้แม้กระทั่งการต่อสู้ ความเป็นกลางของประเทศแห่งยุทธทันดวากอนอะไรนั่น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวรรดิแค่ยุ่งยากก็เลยไม่ได้เอาเรื่องเท่านั้น แต่ถ้าหากชนะได้ก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจ เวทมนต์กับวิทยาศาสตร์กองพลที่แข็งแกร่งที่สุด อันมีรากฐานมาจากรูปแบบการต่อสู้สมัยใหม่ ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยการหลอมรวมทั้งสองสิ่งเข้าด้วยกัน นั่นแหละคือกองทัพจักรกลที่นำโดยคาริกิเลโอจริงอยู่ที่กาเซลคือวีรชน แต่เพียงแค่คนเดียวย่อมไม่สามารถทำอะไรได้ แน่นอนว่ามีสามัญสำนึกที่ว่าคุณภาพที่สำคัญกว่าคือปริมาณที่จะเปลี่ยนสถานการณ์รบได้ แต่สำหรับคาริกิเลโอที่รู้จักกับพลังทำลายล้างของปืนใหญ่รถถัง เป็นยุทธศาสตร์ที่ล้าสมัยที่สู้ด้วยอาวุธอย่างดาบและเวทมนต์เหล่าคนแคระที่เตรียมความพร้อมได้แค่อาวุธรุ่นเก่า ที่ตกยุคสมัยก็คงจะจินตนาการถึงคุณค่า ของกองพลแห่งยุคสมัยใหม่ไม่ออกเลยก็ได้ ในตอนที่รู้มันก็สายเกินไปแล้ว พวกคนแคระจะต้องรอคอยการเหยียบย่ำเพียงฝ่ายเดียว ความคิดแบบนั้นมันผิดตั้งแต่รากฐานแล้ว แต่คาริกิเลโอในตอนนั้นไม่มีทางรับรู้ คาริกิเลโอผู้มีความสุข มั่นใจถึงชัยชนะที่แน่นอน และไม่คาดคิดถึงโอกาสที่อาจจะเกิดความผิดพลาดเลย และเมื่อครู่นี้ก็มีรายงานที่รอคอยเข้ามา มีทูตของฝ่ายศัตรูมาเยือน และการเจรจาก็ล้มเหลว จึงอยู่ในสภาพเข้าปะทะกันทันที พอได้รับรายงานเช่นนั้นแล้ว พวกคาริกิเลโอจึงเดินทัพตามกำหนดการ สถานการณ์ในปัจจุบันพวกเขาได้ควบคุมดินแดนที่มองว่าเป็นฐานทัพหลักของจอมมารริมุรุได้แล้ว คาลิกิเลโอก็ได้ตั้งตัวอย่างใจเย็นและหวนนึกถึงเหล่าลูกน้องและเขาก็คิดในใจว่าน่าเสียดายที่ต้องยกหัวของกาเซลให้กับแกตเตอร์แต่ถ้าไม่ให้รางวัลลูกน้องก็ไม่ตามหลัง เป็นเรื่องที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยแฮะพลโทแกตเตอร์และพลตรีฟาลากาเป็นผู้ที่มีความสามารถที่โดดเด่นมากมายในบรรดาลูกน้องของคาลิกิเลโอเขาเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัยว่าทั้งสองคนจะต้องตอบรับความคาดหวังได้อย่างแน่นอน และในตอนนี้แกตเตอร์กับฟาลากาก็ได้ตายไปแล้ว การจะให้เขานึกถึงก็คงจะเป็นเรื่องที่โหดร้ายสำหรับคาลิกิเลโอแน่ แล้วต่อมาคาลิกิเลโอก็พูดว่า ว่าแต่ยังไม่มีการติดต่อมาจากแกตเตอร์อีกเหรอ พอได้ยินเช่นนั้นลูกน้องของเขาก็ตอบว่าครับ หลังจากได้รับแจ้งจากพลโทแกตเตอร์ว่าอยู่ในระหว่างปะทะกันก็ติดต่ออะไรไม่ได้เลยครับ พอได้ยินเช่นนั้นคาลิกิเลโอก็ได้พูดว่า คิดว่าน่าจะใกล้ถึงเวลาตัดสินสภาพการแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ลำบากอยู่แท้ๆแต่ไม่ติดต่อมาเลยมันจะไม่ขี้เกียจไปหน่อยเหรอ พอได้ยินเช่นนั้นลูกน้องของเขาก็พูดว่าครับเจ้าหน้าที่ระดับล่างก็ไม่อาจรู้ได้เหมือนกันครับพอได้ยินเช่นนั้นคาลิกิเลโอก็พูดว่าช่างเถอะถ้างั้นฟาลาก้าล่ะเป็นยังไงบ้างคาลิกิเลโอคิดว่าแกเตอร์คงจะตื่นเต้นกับสงครามที่ไม่ได้ทำมานานแล้วพออยู่ต่อหน้าชัยชนะอันยิ่งใหญ่ เลยหมกมุ่นอยู่กับการรบอยู่ก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็สอบถามสถานการณ์จากฟาลาก้าถ้าเป็นฟาลาก้าแล้วก็คงจ้องมองจากบนฟ้าอย่างสง่างามแน่นอนดังนั้นน่าจะได้รับรายงานที่แม่นยำทว่าสภาพของเจ้าหน้าที่สื่อสารที่รับผิดชอบของลาฟาก้าก็ดูผิดปกติเขาพยายามติดต่ออย่างเอาเป็นเอาตายพร้อมกับมีเหงื่อไหลพรากออกมาแล้วต่อมาคาลิกิเลโอก็ถามว่าทำอะไรอยู่น่ะคาลิกิเลโอก็ถูกก่อกวนความรู้สึกดีๆก็เลยไม่สบอารมณ์ขึ้นมาน้ำเสียงนั่นทิ่มแทงเล็กน้อยอาจเป็นเพราะว่านายทหารประจำการฝ่ายข้อมูลลนลานเลยรีบร้อนตอบกลับมา ด้านพลตรีฟาลาก้ามีรายงานว่าบังเอิญไปเจอกับอสูรที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเวอร์เดล่าเข้าครับ เขาแจ้งว่าจะรายงานต่อเนื่องเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าไม่มีรายงานหลังจากนั้นเลย คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า